และเป็นพื้นที่ที่มีภูมิปัญญาเป็นที่ยอมรับเป็นที่เข้าใจนะคะแล้วก็เป็นแห่งเดียวมีแห่งเดียวปรากฏแห่งเดียวในตัวของจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะและเป็นกลุ่มที่มีความเป็นมานะความสำคัญมีเรื่องเล่าที่ยาวนานแล้วก็ที่มีอัตลักษณ์เฉพาะทั้งที่ได้สั่งสมและสืบทอดภูมิปัญญาพื้นบ้านนะคะในด้านเครื่องเงินชุมชนและมีการผลิตประดับเงิน ผลิตเครื่องเงินเนี่ยในในปัจจุบันและเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ด้วยนั่นเองนะคะซึ่งวิธีการดำเนินการศึกษาและวิธีดำเนินการวิจัยนั้นนะคะอาจารย์ได้ศึกษาข้อมูลนะคะในด้านสารสนเทศเพื่อการสร้างกรอบนะคะแนวทางการศึกษานะคะจากเอกสารทฤษฎีแนวคิดงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ได้กรอบที่ชัดเจนครอบคลุมและตรงจุดในเรื่องที่จะทำการศึกษานั่นเองและนะคะได้สำรวจพื้นที่โดยการออกสำรวจชุมชนบ้านขวาวศรีนรินทร์เพื่อ ดูสภาพบริบทโดยทั่วไปพร้อมทั้งความรู้นะคะไปทำความรู้จักกับปราชญ์หัตถกรรมท้องถิ่นนะด้านประเกือมเงินและผู้รู้ในด้านคำสอนว่าใครบ้างที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้และจะมาตอบคำถาม เราได้และก็มีความรู้ความสามารถที่จะตอบคำถามเราได้ในเชิงคำสอนความหมายปรัชญาและก็สิ่งสำคัญอื่นๆเป็นองค์ประกอบด้วยนั่นเองนะคะและเตรียมการเก็บข้อมูลโดยการติดต่อประสานงานไปยังปราชญ์พื้นบ้านนะครับประเกือมเงินนะครับผู้รู้ต่างๆในท้องถิ่นเพื่อนัดวันเวลาที่จะทำการลงสัมภาษณ์และก็กำหนดสถานที่ให้ดีดังนั้นนักศึกษาหรือผู้ที่จะทำการวิจัยหรือการที่เราอยากจะได้ความรู้ใดๆนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องกำหนดนะคะวันเวลาสถานที่ให้ชัดเจนด้วยนะคะและการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยนะคะโดย การสัมภาษณ์การสังเกตและการบันทึกวิดีโอการอัดเสียงนะคะถ่ายภาพจริงกิจกรรมเกี่ยวข้องกับเครื่องประดับนะประเกือมเงินสุรินทร์ว่ามีกี่ลายอะไรบ้างมีลักษณะอย่างไรนะคะก็จะมีการบันทึกภาพบันทึกวิดีโอเอาไว้นั่นเองนะคะและก็การเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยนะคะก็จะต้องประกอบด้วยการ สัมภาษณ์นะคะเราใช้การสังเกตการอัดเสียงถ่ายภาพกิจกรรม และก็เข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้สถานที่ ที่ สงบนะคะเพื่อฟังเทปแล้วก็ทบทวน นะคะเนื้อหาต่างๆที่ปราชญ์ทั้งหลายได้ ได้ เสวนาได้พูดคุยได้ถอดความรู้เหล่านั้นเอาไว้ในตัวแบบบันทึกเสียงและก็ได้ถอด บันทึกตรงนั้นออกมาเป็น ข้อข้อ เป็นข้อความที่สำคัญนะคะและประมวลผลกล่าวออกมาเรียบเรียงเป็นประเด็นตามกรอบการศึกษา นั่นเองนะคะเดี๋ยว เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการวิจัยเนี่ยก็หนีไม่พ้น ในเรื่องของแบบสัมภาษณ์เนาะ เราต้องใช้แบบสัมภาษณ์แล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์นะก็จะมีทุกวันนี้ก็จะโทรศัพท์ก็จะ one stop service นะ อัดเสียงได้นะแต่ถ้าเราจะแยกเป็นตัวก็คือจะมี วิดีโอเครื่องบันทึกเสียงเครื่องบันทึกภาพเครื่องบันทึกวิดีโอ ต่างๆเหล่านี้แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะคะที่ใช้ในการ ศึกษาในการลงพื้นที่ต่างๆด้วยแล้วก็มีเอกสารการขอสัมภาษณ์ด้วยนะคะขออนุญาตการใช้สถานที่ด้วยนะคะหรือบางท่านที่จะต้องขับขี่ยานมาเนี่ยนะคะเราผู้วิจัยเองก็จะต้องมีการตอบแทนตามธรรมเนียมนะคะโดยดูแลอาหารดูแลเครื่องดื่มแล้วก็ดูแลในเรื่องของสวัสดิการต่างๆไม่ว่าจะจะเป็น ค่าเชื้อเพลิงการเดินทางมาการเดินทางกลับซึ่งสิ่งเหล่านี้มีความจำเป็นและสำคัญดังนั้นกว่าจะได้มาซึ่งงานวิจัยในแต่ละเรื่องราวในแต่ละอย่างนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งว่าวันเวลาสถานที่มีความสำคัญนะคะอย่างมากในการที่จะ control เก็บรวบรวมข้อมูล <coughs> และทั้งนี้นะคะอุปกรณ์เครื่องเสริมต่างๆไม่ว่าแต่จะเป็นการเครื่องมือในการเก็บ ในการที่เราใช้วิจัยและในการที่เราจะ ช่วย support ผู้ที่มานะคะก็ล้วนแล้วแต่ว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะไม่แพ้กันเลยดังนั้นการวิจัยแต่ละเรื่องราวหรือการศึกษาแต่ละเรื่องราวนั้นล้วนแล้วแต่มี การใช้จ่ายนะคะโดยประการทั้งปวงนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการรวบรวมและการตรวจสอบข้อมูลกันว่ากระบวนการที่ได้มาซึ่งการศึกษานี้นะคะเป็น อี พี ห้า เนาะอ่าเป็น อี พี ห้า อ่า อี พี ห้า เนี่ยเราจะว่าด้วยเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลและการตรวจสอบข้อมูลนะคะว่า อ่าเรามี ขั้นตอนกระบวนการรูปแบบอย่างไรนะคะ